ไปต่อกันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะได้ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมส่งมอบเครื่องช่วยหายใจแบบบีบอัตโนมัติจำนวน100เครื่องแก่โรงพยาบาลสนามทั่วประเทศกว่า50แห่ง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าขุนทหารลาดกระบังหรือสจล.ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสปอว.ส่งมอบเครื่องช่วยหายใจแบบบีบมืออัตโนมัติเครื่องช่วยหายใจในภาวะฉุกเฉินขนาดเล็กแบบบีบมืออัตโนมัติค่ะที่ออกแบบให้สามารถใช้งานง่ายและสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายในกรณีฉุกเฉินภายใต้โครงการสร้างเครื่องจักรต้นแบบด้วยกระบวนการวิศวกรรมเพื่อการสร้างสรรค์คุณค่าสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 100 เครื่อง ทางด้านดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้กล่าวว่า จากความสำเร็จในการพัฒนาต้นแบบเครื่องช่วยหายใจแบบบีบมืออัตโนมัติที่ออกแบบให้สามารถใช้งานง่ายและสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายในกรณีฉุกเฉินพร้อมทั้งผลิตเพื่อแจกจ่ายไปยังโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก โดยที่ล่าสุดค่ะได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อผลิตเครื่องช่วยหายใจดังกล่าวจำนวน 100 เครื่องและส่งมอบไปยังโรงพยาบาลหลักที่กำกับดูแลโรงพยาบาลสนาม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่มีมากกว่า 50 แห่งอาทิโรงพยาบาลธัญบุรีโรงพยาบาลบางพลีโรงพยาบาลบางคล้าและโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเป็นต้นค่ะ